สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้าวันที่ 11 นะคะ วันจันทร์วันแรกของการทำงานของสัปดาห์นี้นะคะอ้อมีส่งมอบรถค่ะของคุณสลาวุธนะคะ เป็นฮัโต 1.9 DDI เกรด Z นะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 917,000 บาทนะคะทำพิธีเอาฤกษ์เอาชัยแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือขยับนะคะ เหลือขยับ8โมง9นาทีนะคะฤกษ์ดี อ่ะ นี่นะคะ คันนี้หล่อๆคันนี้เลย สีบรอนซ์เงินนะคะ เกรด Z เกียร์ออโต้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ นี่เลยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่สลาวุธอ่ะเดี๋ยวเชิญที่รถนิดนึงโอเค เป็น background นี่พี่สลาวุธนะคะ ขอสอบถามนิดนึงนะคะทำยังไงถึงได้มาซื้อรถอีซูซุ
นะฮะก็ผมก็ผลิตชิ้นส่วนอีซูซุอยู่แล้วก็
อ๋อค่ะ
คุณภาพดีนะครับก็เลยอยากจะ ใช้รถอีซูซุครับผม
ก็อยู่ในแวดวงการผลิตอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เห็นทุกขั้นตอนเนาะ
ครับผม ใช่เห็นทุกขั้นตอน
ก็เลยมั่นใจในอีซูซุ
ครับผม
ใช้มาแล้วกี่คันคะพี่
ก็ตอนนี้คันที่สองแล้วครับ
อันที่สองแล้วใช่ไหมคะโหเยี่ยมมากเลย ดีตรงไหนคะอีซูซุดีตรงไหน
ก็ คุณภาพดีเครื่องแรงครับผม
ค่ะ
ประหยัดน้ำมัน
ค่ะ แต่ว่าคันนี้มาซื้อกับอ้อเนาะเพิ่งมารู้จักกัน
ครับผม ก็ยังไม่เห็นหน้าเลย
รู้จัก ใช่ไหมรู้จักกับอ้อได้ยังไงรู้จักกับอ้อได้ยังไงคะ
<laughs> ครับ ก็รู้จักทางแฟนเพจนะครับผมติดต่อ
ทางเพจค่ะ
มาตลอดครับผม
ค่ะก็คือติดตามชมมาใช่ไหมคะเป็น
ครับติดตาม
FC เนาะ
ครับผม
ค่ะตัดสินใจอยู่กี่วัน
ก็ วันเดียวก็ตกลงเลยครับผม <laughs>
ใช่ไหมคุยกันแค่วันเดียวเนาะแล้วก็โอนเงินจองมาเลย
ถูกถูกใจด้วยครับผม <laughs>
ใช่ พี่สลาวุธเนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะคะโอนเงินจองมาให้ใช่ไหมคะแล้วก็โอนเงินค่ารถมาให้ด้วยคันนี้ซื้อสดใช่ไหมคะ
ครับ ซื้อสดเลยครับ
อ่ะกลัวไหมความรู้สึกเอาจริงๆเลยเงินเยอะด้วยนะ900,000
<laughs> ก็นิดหน่อยนะครับก็แต่ก็มั่นใจในคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของศูนย์อยู่แล้วครับผม
ค่ะก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะครบทุกอย่าง
ครับผม ครับ
ตามที่ตกลงนะพี่เนาะไม่มีปัญหาอะไร
ครับผม ครับผม
confirm นะคะ จากลูกค้าจริง ๆนะคะ ซื้อสดก็เงินหลายแสนเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ยังได้รับรถตามที่ตกลงกันไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ ครับผม
นะคะ วันนี้ฤกษ์ดีนะคะพี่สลาวุธเนาะ
ครับผม
อ้อขออวยพรก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ขอให้พี่สลาวุธร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองขนความสุขเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรวยๆเฮงๆด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ไว้วางใจอ้อนะคะสวัสดีค่ะ
สาธุครับ